สนับสนุนโดยเครื่องดื่มซาซี่ ไม่มีอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้ ถ้าคิดจะทำ
You fill my life with love and joy. You're really quite a boy.
และหลังจากที่เมื่อเช้าเจ้าสาวของเราได้ทำการประทินโฉมไปแล้ว พอตกบ่ายเนี่ยก็ต้องมาซ้อมคิวค่ะ รวมทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยนะคะแหมแต่ละคนเนี่ยหน้าตาเคร่งเครียดไม่เบาเลยนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าอยากจะให้งานออกมาได้ดั่งใจก็ต้องซ้อมให้เป๊ะนิดนึงค่ะ
Own way. And here's to love.
ตอนนี้คือ จะต้องไปถ่ายตอนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งตัวแต่ว่าตอนนี้ ขอทำผมก่อนแล้วเดี๋ยว
สวยก่อนนะ
สวยก่อนเพราะเดี๋ยวคนเยอะเนี่ยเราจะต้องแย่งกันสวยอยากแย่งใครสวย
วันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตของพี่สาวที่อ้วนรักอ้วนก็ขอสวยเป็นพิเศษหน่อยนะคะ และสำหรับอ้วนนะคะ ถ้าพูดถึงการแต่งงานเนี่ยอ้วนว่าก็เป็นอะไรที่จะต้องใช้ความสามารถแล้วก็ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะจัดงานทั้งทีเนี่ยรายละเอียดเป็นร้อยอย่าง อีกอย่างเนี่ยคนที่จะเป็นเจ้าสาวเนี่ยเขาจะต้องแต่งตัวกันเป็นวันๆเลยนะคะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้วนขอเติมความสดชื่นด้วยแซสซี่สักหน่อยนะคะ
ไม่ครับ ติดโทรศัพท์
สวยงามนะน้องรักของพี่
สเตฟานยังว่ายน้ำอยู่จ้า
ไม่ใช่ไง
แล้วสรุปงานมันกี่โมงหนูโพด
5
5 โมงอ๋อแต่นัด4นี่ สวยมาก โอ้โห คือชุดนี้ตัดเย็บยากมากเลยอะนะคะ ข้างในเป็นชั้นๆแบบนี้ อันนี้คือชุดที่จะใส่ในการเข้าพิธี แต่ว่าอันนี้เป็นชุด after แม่เจ้าสาวค่ะ แม่เจ้าสาวมาแล้วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะลูกสาวจะแต่งงานแล้วสัมภาษณ์
ก็ต้องรู้สึกดีใจนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นฝั่งเป็นฝาไปใช้ชีวิตส่วนตัวเขาจะได้มีครอบครัวของเขา
เป็นฝั่งเป็นฝา เอาเพิ่มมานี่หน่อย นี่เหลืออะไรนี่เหลืออะไรนี่วุ่นวาย
เหลือแต่งตัวแล้วก็ใส่เวล
แต่เวลคืออันนี้ใช่ปะ
ใช่จ้ะ
ตายแล้วแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยฮะ
ฝาขา
โอเคบาย
ฝา ขา
Knock first
หอมจังเลยน้องอ้วน จะบอกพ่อเจ้าสาวรู้สึกยังไงคะที่ลูกสาวจะ
ใส่ชุดหน่อยค่ะ
โอ้
เป็นฝั่งเป็นฝาขนาดนี้แล้วฝาแบบ
แล้วนี่เด็กเขาใส่อะไรอ่ะ
แล้วแม่ไปออกจากเซฟตรงไหน
วันนี้ต้องน้ำปลาคลอหรือเปล่า
โอ้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ยินดีอยู่แล้วฮะลูกเขามาถึงได้ขั้นนี้แล้วก็ภูมิใจแล้วก็
พี่โทนี่มาใส่ชุดให้หน่อยเจ้า
อยากให้เขามีความสุขมากๆแล้วกันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่า <coughs> รู้เขารู้เราอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แบ่งใจให้มาแล้วก็ให้คนอื่นเขานะฮะว่าไม่ต้องอย่าเอาตัวเองเป็นหลัก ฮัลโหล
Trouble
ข้าวโพด
Mommy
มัม
you look so trouble trouble โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ตรงสนามหญ้านะคะ ที่เราจะจัดพิธีที่จะมี wedding ceremony นะคะ
You're a falling star. You're the getaway car. You're the line in the sand when I go too far.
ตามมานี่ตามมาตามมา เป็นไงคะพี่พี่วุ่นวายไหมวันนี้
ยอดครับแต่ก็มันมาก
สุดยอดมาก มันมากขอบคุณค่ะ
สวยมากเหมือนกัน ครับ เดี๋ยวไปวุ่นวายฝั่งนู้นก่อน
นี่ เป็น Wonder Girl นะคะทำไปทุกอย่าง <laughs> Hey, here you are.
สบายดีไหม
หายไปไหนมาว่า we lost you, everyone find you.
I'm here. <laughs> I didn't go.
Okay, I just want some word for you.
That I'm happy? Stress?
พูดไทยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไปพูดไทยได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยได้เหรอ ไม่รู้
You how long have you been in Thailand?
7 years 7 ปี
7 ปีแล้วแต่พูดไทยไม่ได้เลย
7 ปีแล้ว ได้นิดหน่อยนะ
Oh, so this is your due day, right?
Yeah.
So okay, one sentence for your wife in the future.
She made me the happiest man in the world, and I'm so happy to be here today. A lot of stress, but it's gonna be great.
Okay, so how do you feel now?
Exciting.
I want you to say something about ข้าวโพด
Wow.
She is that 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 that.
Wow, she's the best thing that ever happened in my life, and she made me change everything. I'm the happiest man in the world now, and we're gonna make it forever and ever. That's it. And I love her.
What about children? What about your kid?
Coming very soon.
<laughs> Very soon.
Very soon.
Here?
Straight.
Very soon.
<laughs> 2013, coming out.
2030.
Produce next this year. Let's go.
Oh, let's go
Let's go.
now. <laughs> Let's go tonight.
Yeah, so it's all good.
<laughs> Okay, you look so wow.
Thank you. I have to be. Thank you very much.
Congratulations, my brother.
My sister, see you there.
<laughs> Sister and brother. See you there.
Yeah, see you there on the ice.
Okay. Do your best.
ตอนนี้เนี่ยวันแอบตื่นเต้นแทนเจ้าสาวมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ไปเนี่ย เขากำลังจะได้สละความโสดไปเป็นใช้ชีวิตคู่ ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรในใจอยู่นะคะ เขาอาจจะตื่นเต้นมากๆ หรือว่ากลัว หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีความสุขที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะคะ
It's you. You make me sing your every line, your every word, your everything.